ต้นไม้ต้นเนี้ยผมชอบมากนะ คือไม่รู้มันเพราะอะไรมันถึงโน้มมาฝั่งเนี้ยทุกคนจะว่ามันล้มหรือว่าอะไรวะเล็ก เออเล็กท่านรู้เรื่องอันนี้วะที่เราจัดการหมอผีพม่าไปอะ เฮ้ยทุกคน ได้ยินเสียงเลยทุกคนได้ยินเสียงแล้ว ต้นไม้อยู่ไหน
อยู่ข้างล่างครับ
อยู่ไหน เฮ้ยทุกคนมันจะถึงแล้วทุกคนมันจะถึงแล้ว เฮ้ย มาไม่รอพวกกูแล้วพวกกูนั่งพักอยู่ข้างล่างอะ
จ้าผมก็เลยขึ้นมาก่อน
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ เอฟ ซี ลุงป้านาอาทุกทุกท่านนะครับผมอยู่กับเราสามคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยผมแฝดเล็กครับผม
สวัสดีครับ ผมน้องต้นไม้ครับ
ครับแล้วก็ผมแฝดใหญ่ก็มาเช่นกันนะครับทุกคน
ถือกล้องอยู่นะ
โอเค
วันนี้เราสามคนมีภารกิจก็คือขึ้นไปหาท่านฤาษีที่เราเคยเจอท่านนั่งสมาธิตรงน้ำตก
อืมใช่
ซึ่งที่เราขึ้นไปครั้งนี้ใหญ่ ไปปรึกษากับผมแล้วก็น้องต้นไม้นะ
อืม
เราจะไปตามท่านฤาษีหรือว่าจะไปขอให้ท่านอ่ะ
ช่วยเรา
ช่วยคนป่าลาซูหายจากอาการความจำเสื่อมหรือว่า มี
ภาพเห็นภาพต่างๆอ่ะ
ผลกระทบเกี่ยวกับความจำตอนนี้ก็คือเห็น
อืม เหมือนไปคุยกับแม่แบบว่าทั้งที่แบบไม่อาจจะเป็น
เห็นแม่ ซาดาซาบี ซึ่งเขาเสียไปนานแล้วแต่ว่า
อะไรคิดไปเองเนี่ย
ยัง คิดไปเอง
อืมใช่
ก็คือ ลาซูเนี่ย คุยกับแม่ได้
อืม
คุยกับน้องชายที่เสียไปได้แต่ทั้งที่ว่าเขา
แต่
ตายไปนานแล้ว เราก็เลยจำเป็นต้องขึ้นหาท่านฤาษีให้ช่วย เพราะว่าพวกเขาไม่สามารถไปโรงพยาบาลหรือว่าอนามัยได้ไม่มีหลักฐานยืนยันตัวตน ซึ่งเอกสารอะไรก็ไม่มี สิ่งที่ทำได้คือทาง ทางเรียกว่าทางไสยศาสตร์ปะก็คือใช้ความเชื่อส่วนบุคคลนะทุกคนนะ
อืม
โอเคเดี๋ยว เราสามคนจะเดินทางไปหาท่านฤาษีละตอนนี้ก็เวลา จะบ่ายโมงแล้วทุกคนนะ
โอเคก็ฝากพี่เอฟซี
ก็จะรีบเดินทางไปกลัวฝนตกด้วย
เป็นกำลังใจให้ทีนะแล้วก็ภาวนาให้เราเจอท่านฤาษีเพราะว่าเราไม่สามารถการันตีได้ว่าท่านฤาษีจะอยู่ที่เดิมหรือเปล่าทุกคนนะ
แล้วก็ แล้วก็ขอให้ท่านขอให้น้องลาซูหายไวๆแล้วขอให้ท่านฤาษีให้ความร่วมมือกับเราด้วยไปทุกคนฝากพี่ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไป
ครับ
ไปต้นไม้
โอเคพี่ ตอนนี้ก็เดินมาได้ระยะนึงละ เราก็ขอถ่ายไปบางช่วงบางตอนให้พี่ เอฟ ซี ได้ดูนะทุกคนนะ เนี่ยวันเล็ก
ทุกคนครับต้องบอกว่าเรา
ไปทำไม
ไม่มีที่พึ่งจริงๆดูเรื่องผีเราก็ไม่อยากให้เขามา
เหนื่อยนะ
เหนื่อยกับเราขนาดนี้แล้วฤาษีอาจจะ ช่วยเราได้อาจจะเร็วกว่า ต้องรอดูว่าฤาษีจะ
แต่ว่า
เขาจะให้ความร่วมมือกับเราแค่ไหน
ใช่ท่านฤาษีอาจจะใช้ใช้แบบพวกยังไงวิชาที่ท่านแบบมีอยู่เพื่อรักษาน้องอะไรก็
อืม
ควายช่วยเดินนะจู้นะ ไม่ชูมาเลย ระวังนะโหดูทางรกขึ้นเยอะมากเพราะเราไม่ค่อยได้มาเลย
เดี๋ยวพี่เราชมคลิปเลยเราเราวางแผนไว้แล้วไว้แล้วว่า จะขึ้นไป หาพ่อเลี้ยงต้นไม้
อืมต้นไม้ดีใจป่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่า
ใช่ครับ
ต้นไม้ต้องไปเรียน
ใช่
จริงๆต้นไม้ต้องเรียนแต่เรา
เราไม่สามารถให้น้องข่าวเรียนได้นะ
เราจะไปกันเอง
ต้นไม้ไม่เป็นไรไม่ไม่โกรธพี่ใช่ป่ะ
ครับ ไม่โกรธ
พอพี่จะไปหาพ่อต้นไม้แต่ว่าพี่จะไปกันเองไง เดี๋ยวพี่จะกล่อมให้พ่อถ้าเจอนะแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็จะจะจะพาพ่อต้นไม้กลับมาหาต้นไม้สักครั้งเลยนะ
ใช่
มาเที่ยวหาแต่ว่าต้องดูเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของ ความ <laughs> เป็นไปได้ด้วยทุกคน ไม่สามารถรับปากหรือว่ายืนยันได้ว่าจะมาหรือไม่มาว่าจะได้หรือไม่ได้นะ อากาศดีเหมือนกันเนี่ย แต่ว่าทางรกขึ้นเยอะเลยไม่ได้มานานอ่ะ
ต้องพอล้างหน้าก่อนนะร้อนว่ะ
เออพักข้างหน้าก่อนได้เดินมาไกลแล้วอะ อุ้ย อะไร โอ้น้ำใสมากเลยทุกคน น้ำอย่างสวยเลยอะ
สวยนะ
อืม ไม่รู้ว่า เรามีความหวังนะที่จะต้องเจอท่านฤาษีให้ได้แต่ว่า ความหวังนั้นก็อาจจะเป็นไปได้หรือไม่ได้ก็ได้ ทำไมร้อนเปล่า ร้อนเปล่า
ก็ต้นไม้จะโผล่มากับเราแค่เสาร์อาทิตย์นะทุกคนนะ เพราะว่าน้องจะไปเรียนทุกวัน
คือเราตั้งใจให้น้องแบบว่ามีการศึกษาที่ดีแล้วก็ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายเหมือนเราให้ได้นะ
ใช่
เล็กดิลูกอะไรวะ
อ่าเป็นผล ผลของไอ้ต้นเนี้ยริมห้วย ไปเดินทางต่อ
เสร็จแล้วพักเสร็จแล้ว ไปพี่ครับเราขอเดินทางกันต่อนะทุกคนนะ
ไป
เดินตามน้ำเลยใช่ปะ
ได้
ไปทุกคนเดินตามน้ำไปก็จะถึงจุดหมายปลายทางของเรา เดี๋ยวผมขอถ่ายแบบ ยาวๆให้พี่ดูนะทุกคนเพราะนี้ธรรมชาติมันสวยมากแล้วก็ เราไม่ค่อยมีโอกาสได้มาบ่อยๆทุกคนก็อยากจะถ่ายพี่ เอฟ ซี ดูไปพร้อมๆกันนะ โอ้ย มันข้ามยังไงวะ
ฮะ
ข้ามไปยังไงวะ
เอาป่าบ่อยผมเก่งไง
เออไม่ข้ามมันง่ายๆอะ
มาป้าไปเหรอ
น้ำใสมากเลยพี่ดูดิ มาเดินทางกันต่อทุกคน let's go go ต้นไม้ เล็กอะ ไปก่อนเหรอ
ใช่ครับ
เราสองคนนั่งพักทุกคนนะแล้วก็ เล็กก็เดินทางขึ้นไปก่อน เล็กเอ้ย ไร เฮ้ยทุกคน ได้ยินเสียงเลยทุกคนได้ยินเสียงแล้ว ต้นไม้อยู่ไหน
อยู่ข้างล่างครับ
อยู่ไหน เฮ้ยทุกคนมันจะถึงแล้วทุกคนมันจะถึงแล้ว เฮ้ย มาไม่รอพวกกูแล้วพวกกูนั่งพักอยู่ข้างล่างอะ
อ่าเขาก็เลยขึ้นมาก่อน เข้ามา ลงมาเลยลงมาเลยขาผ่านเกมขึ้น
โอเคต้นไม้ถือกล้องก่อนดิพี่จะพับกางเกงขึ้นก่อน พับไปก่อน ท่านสี่อยู่ใช่ป่ะเฮ้ยทุกคนสาธุสาธุสาธุทุกคนท่านสี่นั่งอยู่นะ
เขากลับให้ก่อนเร็ว
ไปตามไปไปก่อนเลย
เดี๋ยวครับพับผ่านเกมก่อนไป มันตกสวยมากเลยทุกคน เข้ามาเข้ามา ทำไมไม่เอาพับเอวเครื่องเกงขึ้นอ่ะจะได้ไม่เปียก
เออไม่ต้องเอามาอะไรเลยมั้ย เอามาทุนเอาสิเว้ยทุนมาเสนอมา
นี่ครับ
ทุกคน
อุ้ยอันเย็นมากทุกคน
เข้ามาเข้ามา
น้ำโคตรเย็นเลย
เข้ามานั่งนั่งนี่ก็ได้นั่งกลับทางนี้สิก่อนกลับทางก่อนขึ้นมา ปึ๊บขึ้นมา
จริงๆน่าจะให้กูนั่งนี่แล้วถ่ายแบบร่างกายให้นะ
มันต้องมันจะเสียงมันจะไม่ได้ยิน
จะบอกว่าน้ำค่อนข้างจะเย็น โอ้ my god
มากลับทางอยู่นะ
ให้กลับก่อนตอน
กลับทาง
ดูดู น้ำเย็นมากเลยทุกคน
งั้นมึงถามอะไรละถามทางอะไรว่าต้องการให้เขาให้เขาท่านช่วยอะไร ท่านเราจะสมาธิแล้ว
ดีป่ะ
ฮะ
ท่านสี่สวัสดีครับ มีอะไรกันลูก ท่านครับ พอดีผมจะรบกวนท่านผมจะให้ช่วยบางอย่างท่านจะช่วยผมได้หรือเปล่า พอดี ลูกคนป่า
เลย
ศีรษะหรือว่าหัวครับท่านไป โดนกระแทกมาจากของแข็งครับ ทำให้ความจำหรือว่าสมองเสื่อมครับท่าน มันยังพอมีวิธีแก้ไขโดยที่ไม่ต้องรักษาด้วยแพทย์หรือว่าหมอได้ไหมครับท่าน
ได้ แล้วผมต้องพาน้องมาหาท่านหรือว่า ท่านสามารถไปหาน้องที่บ้านคนป่า เพราะท่านเคยไปใช่ไหมครับ
ข้าเคยไป
บ้านคนป่า ซึ่งผมไม่สามารถยังไงผมไม่สามารถกล่อมน้องได้ให้น้องมาที่นี่ผมไม่สามารถทำได้ครับท่าน
ใช่แต่ข้าจะไปแต่ข้าต้องใช้เวลานะ
ผมดีใจมากเลยที่ได้เจอท่านนี่ผมไม่คิดว่าจะเจอท่านด้วยซ้ำเพราะว่าท่านแบบไปนู่นไปนี่บ่อยไปเฮ้ยสัตว์เขาเดี๋ยวท่านแบบย้ายที่เลยผมไม่รู้ว่าท่านจะไปอยู่ไหนบ้างผมถือว่าโชคดีมีบุญมากครับท่าน
ยายถามท่านว่าท่านทราบข่าวใช่ไหมที่มีท่านฤาษีโดนสมิงกินอ่ะ
ท่านทราบข่าวหรือเปล่าที่มีฤาษีท่านหนึ่งโดนสมิงกินในป่า
ข้ารู้แล้ว
ท่านบอกท่านรู้แล้วเล็ก
มันเป็นฤาษีไหม
มันฤาษีที่แบบเล็กเพิ่งจะเพิ่งจะฝึกเป็นฤาษีใหม่ๆเล็ก
อืม
อ๋อคือยังไม่มีไม่มีแบบการแบบยังไงป้องกันตัวใช่ไหมครับท่านฤาษีท่านที่เสียไป
ใช่
แต่ว่าอายุยังไม่ค่อยเยอะเหมือนท่านใช่ไหมครับท่านคือน่าจะเป็นแบบอาวุโสกว่า
ใช
วิ่ชาก็อาจจะน้อยกว่า
ท่านครับผมอยากให้ท่านให้พรพวกเราหน่อยได้ไหมครับผมแบบอยากจะได้ของดีหรือว่าให้พรให้เราแบบโชคดีแล้วก็เราได้ลงหนังติ๊กอาคมไม่ทีครับเพราะว่านี่ผมเพิ่งได้มาใหม่ได้ไหมครับท่าน
ได้
ให้ท่านลงกติกาคมให้เล็ก
อ๋อแล้ว
ขอบคุณมากครับท่านท่านพอจะมีเวลาหรือว่าวันที่กำหนดได้ไหมครับว่าท่านจะไปหาไปช่วยคนป่าวันไหนดีครับท่าน
ข้ายังบอกไม่ได้
แต่ท่านที่ยังไม่สามารถรับปากได้นะยังไม่สามารถบอกได้
ก็ เราเราได้มาแจ้งฤาษีก็ยังดีเพราะว่า
ใช่
ให้ท่านหาเวลาว่างไปให้เราก็ได้
ที่เรามาเพราะว่าเรามาทำตามคำพูดที่เราคุยกับคนป่าไว้ซึ่งตอนนี้เขาเดือดร้อนเราอยากช่วยเขาแล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าลูกชายเขาจะเป็นไงบ้างหลังจากที่เราออกมาจากบ้านเขาอะผมว่ากูว่าท่านรู้เล็ก
ใช่ ตอนเนี้ยเราก็สบายใจหนึ่งเรื่องคือเราได้มาแจ้งท่านฤาษีแล้ว
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวให้ท่านฤาษีเข้าไปหาเราตอนที่ท่านอ่าไม่ติดธุระหรือว่าท่านแบบว่างจริงๆก็ได้
อืม
มีอะไรอีกไหม
ผมอยาก นั่งสมาธิ กับข้างๆท่านตรงนี้ได้ไหมครับ
ได้
เพื่อทำจิตใจสงบแล้วผมอยากได้อ่าพวกยังไง บุญต่างๆล้อมรอบพวกเราสามคนเลยแล้วเรานั่งสมาธิดีกว่า ทุกคนตั้งกล้องตรงนั้นได้ปะ ตรงหินอะแล้วก็ถ่ายออกมาเราจะนั่งสมาธิกัน ท่านจะขอถ่ายวิดีโอจากไหนไหมครับตอนนั่งสมาธิข้างๆท่านเนี่ยครับ มา
ได
เอาผ้มไปตั้งเองนั่งนี้ เราพาพี่ทุกคน มานั่งสมาธิกันทุกคนนะผมเล็ก แล้วก็น้องต้นไม้กับท่านที่สี่ขอนั่งสมาธิแล้วก็ทำบุญให้กับ สิ่งต่างๆที่เราเคยทำไม่ดีแล้วก็เราเคยทำแบบพวกบาปอะไรเงี้ยขอนั่งสมาธิเพื่อทำบุญให้เขานะ
อาราคดี
ทดแทน
เออแล้วก็ ภาวนาให้บาลูลาซู ตนเป็นปกติคนป่าทุกคนหายหายจากการอาการที่เป็นอยู่ตอนนี้นะ เดี๋ยวขอไปตั้งกล้องให้พี่ เอฟ ซี ก่อน
ข้างบนเหรอ
อืม
ข้างล่าง
อืมมาถ่ายออกมา พี่ผมขอออกไปหาที่ตั้งกล้องนะพี่อาจจะไม่ค่อยจะสะดวกขออภัยทีทุกคน อ่า ตอนแรกก็กะจะไม่เปียกนะสุดท้ายผมก็เปียก
ต้องบอกว่าที่เนี้ยโคตรเย็นเลยอะ
อืม
เย็นมากๆแล้วแบบว่า อยู่ใกล้น้ำตกอะมันมีแบบความชื้นไอน้ำแบบไม่มีความร้อนนะ
ใช่
เหงื่อไม่มีนะมีแต่แบบว่าความเย็น แล้วหินที่เรานั่งเนี่ยเป็นหินที่แบบเย็นมากๆเลย
ใช่
โอ้โหเสียดายอะผูกเปลนอนสบายเลยนะ
ไม่เอาเปมาดิ มา เรามานั่งสมาธิแล้วก็ทำบุญกันดีกว่าทุกคน ขอมีโอกาสมีสักครั้งในชีวิตนะกับท่านที่สี่
ครับ มาทุกคนตอนนี้เราก็ เรียบร้อยนะ นั่งสมาธิแล้วก็ผมรู้สึกว่าใจผมสงบขึ้นเยอะ นิ่งเยอะเป็นไงบ้างต้นไม้รู้สึกไง
รู้สึกดีครับ
ก็หวังว่าที่เราสร้างไปเมื่อกี้เป็นผลกับต่อทางความดีนะ
ใช่
คนที่ล่วงลับไปแล้วก็ คนที่เขา เรียกว่าอะไรอยากให้เอาเอาให้กิจกรรมให้เราที่เราทำไม่ดีเขาไป
ใช่ เนี่ยถ้าได้มาตรงนี้คือได้ภาวนา แผ่เมตตาให้เขาไปเลยทุกคน
โอเคทุกคนถือว่าผม รู้สึกดีมากอะเป็นไงบ้างทุกคนโอเคใช่ป่ะ
โอเคครับ
ไปะ เดี๋ยว ไงต่อเราจะกลับเราหรือว่าจะนั่งอยู่นี้กับท่านฤาษีนั่งนั่งฟังท่านเทศก่อนเปล่า
นั่งฟังก่อน อากาศดีมากเลย
อืม ถือว่าวันนี้เรามาทำภารกิจสำเร็จนะตามหาท่านฤาษีจนเจอแล้วก็ได้ขอให้ท่านช่วยแล้ว แต่ว่าท่านไปวันไหนท่านยังไม่สามารถบอกเราได้ เราเข้าใจทุกคนไม่สามารถท่านก็คือรอเวลาว่างจริงนะบางทีท่านบำเพ็ญประโยชน์อยู่หรือว่าบำเพ็ญศีลอยู่เงี้ย เราไม่สามารถมาขัดจังหวะท่านได้เลยจริงๆอ่ะ ทุกคนครับผมบอกว่าต้นไม้ต้นนี้ผมชอบมากนะ คือไม่รู้มันเพราะอะไรมันถึงโน้มมาฝั่งเนี้ยทุกคนจะว่ามันล้มหรือว่าอะไรวะเล็ก
มันเอียงมามันว่าเป็นสะพานเดินให้กับท่านฤาษีหรือเปล่า
ไม่แน่นะต้องถามท่านอะ
ท่านครับ ต้นไม้นี่ทำไมมันโน้มมาอย่างเงี้ยมันไม่หักเหรอครับ
แบบนั้นเลย
ท่านบอกอะไรวะเล็ก
ท่านบอกว่าเป็นธรรมชาติของมันเลยอย่างเงี้ยคือแบบเป็นปกติของมันแล้วก็ มันอะสามารถ เป็นสะพานให้ท่านเวลาที่น้ำอะ
ฉุกเฉินเนี่ยเหรอ
สูง น้ำสูงท่านสามารถเดินไปนู้นได้แล้วก็เดินเข้ามา
อ๋อ ก็คือมันเป็นอย่างนี้เพราะว่าท่านฤาษีทำให้อยากให้มันเป็น
ใช่
ก็คือเป็นสะพานหนึ่งจุดที่สามารถข้ามหลบน้ำ
แล้วมันก็ไม่ตายด้วย ใช่
แล้วก็ ทุกคนสังเกตไหม ผมงงกับตรงต้นนี้มากนะ มันเอียงมัน แทบจะเก้าสิบองศาเลยปะ
ใช่
หน้าลงกับพื้นอย่างนี้เลยทุกคนจะปะ
มันจะล้มแล้วแต่ก็ไม่ล้ม
แต่ไม่ล้ม เพื่อเป็นทางเดินท่านฤาษี
มันก็คือความวิเศษอย่างหนึ่งนะ
ใช่ ลองเดินดิ
เนี่ย
สวยมากเลยพี่บอกเลย
เนี่ยดูดิ มันจะล้มมันก็ไม่ล้มอ๋อนี่ไงต้นมันไง
มีสองกิ่งเหรอ
อ่าอันนี้คือต้นที่ยืน ปกติจะเป็นแบบนี้แต่ว่าต้นเนี้ยมันดันเอียงมาอย่างนี้
มันสวยมากเลยพี่บอกเลย
ดูดิ
เฮ้ยดีอะมันดีมากเลยพี่
เออ มันก็ไม่ล้ม
ดีนะ
อืม
ต้นไม้ชอบป่ะ
ชอบครับ แล้วมันก็สามารถนั่งอย่างเงี้ย
เออแล้วท่านรู้เรื่องอันนี้เหรอที่เราจัดการในหมอผีพม่าไปอะนะท่านไม่ไม่ไม่มายุ่งเกี่ยวเรื่องนี้อยู่แล้วนะ ไม่ต้องบอกท่านหรอก โอ้ยนั่งสบายมากนะ
อืม เหมือนนั่งแบบนั่งนั่งควายนั่งวัว เนี่ย
โอ้โหชิลมากเลยทุกคน
เนี่ยมีมีเข่าให้จับเลย
นั่งห้อยขาก็ได้พี่ดิ นายจะบอกว่าน้ำเย็นมากเย็นกว่าปกติกว่าที่บ้านเราอะทุกคน
โอ้ยเย็น
เย็นเชียบเลยพี่ดูดิ
น้ำตกสวยมากเลย
อืม โอเคพี่เดี๋ยวแป๊บนึงแล้วเราเดินทางกลับนะเพราะว่าเราไม่รบกวนท่านฤาษีนานละเพราะท่านแกก็ ทำสมาธิของแกนะทุกคนนะดูดิ เราไม่สามารถที่จะ เนี่ยอยู่ทั้งวันได้เพราะว่าคิดว่าท่านจะไม่เป็นส่วนตัวนะทุกคนนะ ท่านอยู่นี่เพราะว่าต้องการความส่วนตัวต้องการความสงบ หนีจากโลกภายนอกแล้ว
บางทีมาไม่เจอท่านนะ
อืม
เพราะว่าท่านแล้วแต่ว่าท่านจะปรากฏให้เห็นหรือเปล่า
อืม
มันอยู่ที่ดวงคนด้วยแล้วก็ความความต้องการของคนคือว่าอะไร อยากจะให้ท่านช่วยเหลืออะไรอ่ะท่านจะปรากฏตัวให้เห็น
อยู่ที่บุญนี่แหละเราแบบว่าต้องการแบบว่าให้ท่านช่วยจริงๆแล้วก็เราทำบุญมาเยอะจริงๆแหละ เราถึงจะมาเจอท่านอย่างนี้ทุกคน โอเคพี่ฝากพี่ทุกคนเป็นกำลังใจให้ช่องพี่แฝดทีแล้วก็ เรารอวันที่ท่านจะไปหาคนป่าอยู่แล้วก็จะอัปเดตอาการนะให้พี่ เอฟ ซี ทุกคนได้รู้เรื่องของลาซูที่ตอนนี้กำลังแย่อยู่ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ช่องพี่แฝดไปเรื่อยอย่าไปไหนกันทุกคนนะอยู่ดูพี่แฝดไปก่อน โอเคไปพี่ขอปิดคลิปนี้ก่อนพบกันคลิปหน้าทุกคนขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบายต้นไม้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปลาท่านที่สี่ก่อนเลยไปกลับลาก่อนไป ขอกลับลาท่านที่สี่ก่อนท่านขอกลับลาท่านที่สี่นะครับท่าน
โอเค
โอเค